สามีเขามาร้องบอกทีมข่าวว่าภรรยาเขาอาการแปลกๆเหมือนไม่ใช่ตัวเองมีอาการแปลกๆอย่างเดียวไม่พอพูดจาเหมือนเป็นภาษาเขมรซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่เป็นคนไทย
ยังไง อะ
อาการแปลกแบบนี้อยากจะให้ช่วยบอกหมอปลามาช่วยทีครับ
ยุบไม่ได้ เนี่ยเขาเป็นมา2 ปีแล้วครับแบบนี้ครับ อย่าดังอย่าดังอย่าดัง
ไม่ไหวแล้วหมอปลาเอ้ยเงินทองก็ไม่มีแล้วหมอปลาเอ้ย
อ้าวเป็นอย่างนี้เลย
โอ้
พอเครื่องฟิตสตาร์ทติดเท่านั้นแหละอ้าวงี้เลย แล้วเนี่ยอาการแบบนี้เป็นมานานแล้วด้วยนะทางครอบครัวบอกไม่ไหวแล้วหมอปลามาช่วยทีที่เห็นอยู่นี่คือนางจันจิราอายุ43ปีมีอาการประหลาดแบบเมื่อสักครู่และสักพักลงไปนอนหงายท้องผึ่งแบบนี้ไอ้ที่ว่าอาการประหลาดเป็นยังไงเหมือนถูกผีเข้าพูดจาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ประหลาดประหลาดฟังไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ญาติๆบอกว่าอาจจะเป็นภาษาเขมรก็เป็นไปได้แต่เราก็ไม่รู้เพราะเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
อืม จ้ะ
และทำยังไงถึงจะหายญาติๆและตัวสามีบอกว่าต้องเอาพระพุทธรูปมาวางเอาไว้บนศีรษะแล้วจะมีอาการที่ว่าดีขึ้นนี่เห็นไหม
อ๋อเหรอ อ๋อ
เอาวางเลยจะตัวสั่นเลย
ค่ะ
สั่น สักพักลงไปนอนแล้วอาการดีขึ้นราวกับว่าช่วยให้วิญญาณที่มารังควานนะหลุดออกจากร่างผู้หญิงคนนี้ไป
จะดีขึ้น อ๋อ ค่ะ
ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วนะลงพื้นที่ไปที่บ้านของหญิงสาวคนนี้เลยครับอยู่ในอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรครับทันทีนะที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วตัวนางจันจิราเห็นทีมข่าวของเราโอ้พอปะกันเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเอ้ย
เป็นไงเป็นไง
คุณจันจิราตัวเกร็งเลยเดี๋ยวจะได้เห็นนะนี่ช่วงที่เขาบอกว่าจัดแจงพื้นที่ให้ทีมข่าวของเราเข้าไปในบ้านของเขาฮะเดี๋ยวจะได้เจอนะฮะคือนางจันจิราเนี่ยนั่งเกร็งเลยเห็นนักข่าวมา
เหรอ อืม
ตัวเกร็งเหมือนเจ้าเข้า
อุ้ยนี่
นี่เห็นไหมเห็นไหมอาการเป็นเหมือนในคลิปต้นเรื่องที่เราเนี่ยได้ดูกันไปครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพูดจาภาษาอะไรก็ไม่รู้
เหรอ
ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
และบางครั้งมีเสียงคำรามนะเหมือนเสียงเสือ
ว้า
ว้าวหรือบางครั้งเป็นเสียงลิง อาจจะไม่เจ๊กๆอย่างนี้หรอก
เป็นยังไง
จ้าจี้จ้าแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบคำรามเป็นเสียงออกมา
อ๋อ อ๋อเหรอ
ทำแบบนี้อยู่ประมาณ15นาทีคุณคิดดูแล้วกันจะเหนื่อยขนาดไหน
นานอยู่นะ
แล้วนางจันจิราเปิดเผยกับทีมข่าวของเราเมื่อพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วนะบอกว่าไออาการตัวสั่นและส่งเสียงคำรามแบบเนี้ยตัวเธอเป็นแบบเนี้ยมา2 ปีแล้ว
อือหือ
ตอนแรกเธอคิดว่าจะเป็นเฉพาะวันพระวันโกนอะไรแบบนี้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้หนักหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนอกจากนั้นนะเธอบอกว่ายังมีอาการปวดหัวปวดตัวตามมาด้วย
อืม
อาจจะถามผมนะ
ค่ะ
ถ้าสั่นขนาดนี้ส่งเสียงคำรามขนาดเนี้ย
เออ ค่ะ
ไม่ได้แค่ปวดหัวป ปวดตัวแล้ว
จ้า
เจ็บคอด้วยนะ
เออ
ก็ใช่สิ
ก็
น่าจะมีอาการหลายอย่างเลยนะ
ต้อง
ค่ะ
แต่เธอยืนยันว่าเธอทำลงไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุและก็ไม่รู้ตัวว่าทำแบบนี้ลงไป
2 ปีนะคะ
โอ้โฮนานนะ
2 ปีอ้าวน่าสงสารนะงั้นไปถามตัวสามีบ้างนายสัมพันธ์มีศาสตร์อายุ50 ปี
ค่ะ
บอกว่าภรรยาเนี่ยเอาจริงๆมามีอาการแบบนี้2 ปีแล้วอย่างที่บอกนั่นแหละตัวเขาเองต้องคอยมาดูแลแล้วยังไงอ่ะปัญหาคือต้องทิ้งการทิ้งงาน
อืม
เออ
หยุดทำงานเลยนะ
คือทำงานไม่ได้อุ๊ยตาเหลือกเลยอะ
ค่ะ
เนี่ยต้องมาคอยดูภรรยาเขาแบบเนี้ย
โอ้โฮน่าสงสารอะ
อุ๊ย
เอาแล้วเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมถ้ามองความเชื่อก็ว่ากันไปไม่ได้เชื่อหรืออะไรยังไงก็อย่าเพิ่งไปว่าเขาเพราะว่า
ค่ะ ใช่
เขาเองเนี่ยแบบว่า
เขาก็ทรมานอยู่แล้วอะ
ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วจริงๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เนี่ยเหมือนมีคนแนะนำมาบอกเอาพระพุทธรูปเนี่ยนะประจำวันเกิดเนี่ยมาวางเอาไว้บนศีรษะก็จะหายซึ่งมันก็พอจะทุเลาลงบ้าง
อืม
เอางี้ละกันไปหาหมอ
เออ
ไหม
ไปยัง
ได้ไปสิ
เขาบอกว่าไปแล้วไปหาหมอมาแล้วหาหมอแผนปัจจุบันนี่แหละไปตรวจแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้งงเลยฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอย่างไร
เหรอเป็นยังไง ค่ะ
ค่ะ
เออ
ทั้งคู่นะฮะรวมไปถึงคุณสามีแล้วก็ญาติๆร้องขอเลยหมอปลาช่วยมาช่วยทีเถิดไม่ไหวแล้วอาการแบบนี้ล่าสุดฮะคุณผู้ชม
อุ๊ย
หมอปลามือปราบสัมภเวสีทราบเรื่องและเห็นภาพนี้แล้วพนักข่าว
หมอปลาว่าไง
ติดต่อไปหมอปลาบอกแบบนี้น้องใบตองคุณชิสา
ยังไง
ศุกร์นี้มันเป็นวันพระด้วย
พรุ่งนี้
อ๋อใช่พรุ่งนี้
วันพุธเอ้ยไม่ใช่
วันศุกร์
วันศุกร์เดี๋ยววันศุกร์จะลงพื้นที่
ค่ะ
ไปดูเคสนี้ดูที่ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัมภเวสีหรือแท้จริงแล้วเป็นเรื่องของจิตกันแน่
เออเป็นไปได้
จะได้รักษาให้ถูกทาง
ใช่ก็ต้องดูกันต่อไปนะรักษาควบคู่กับทางแพทย์แผนปัจจุบันด้วยละกันเนาะ
ครับ